โอเคนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> ผิด ผิด sequence เอาใหม่นะครับ ผิดรูปแบบ ผิด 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 title นะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะมาสอน WorldEdit นะครับ เป็น part สุดท้ายนะครับ ก็คือเอาความรู้ทั้งหมดนะครับ มายำรวมกันในนี้นะฮะ ก็อาจจะเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่อลังการอะไรมากนะครับ คือหลายคนเนี่ย ถ้าเป็น ไอ ดี แท้นะครับ เล่น Server Server หลายๆ Server นะครับ ก็คือ spawn อะไรประมาณนี้ หรือจุดเริ่มเนี่ยครับ หรือล็อบบี้อะไรประมาณเนี้ย ตรงหน้า welcome อ่ะ คือพอเราเข้ามาปุ๊บเราก็เจอเลยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันจะเป็นเกาะลอยฟ้าใช่ไหมครับ ซึ่ง เอ่อ ซึ่งมันก็สวยดีใช่ไหมอ่ะ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อยากจะรู้วิธีสร้างนะครับ วิธีสร้างเกาะ วิธีการสร้างเกาะลอยฟ้าแบบง่ายๆนะครับ คือใน YouTube นะมันมี เอ่อ มันเป็นการสร้างเกาะลอยฟ้าแบบ แบบยังไงอ่ะ ใช้ผู้ ผู้ ใช้พู่กันแบบไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ คือมันจะมีคำสั่งทับ บี อาร์ เอส ศูนย์ อีกอะไรประมาณนี้เห็นป่ะ บี อาร์ เอส เอ่อ อย่างเงี้ย เออ ใช้หรือแบบอะไรเนี่ย ใช้คำสั่งพู่กันประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะไม่สวยนะครับ ไม่ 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 ไม่สวย <laughs> นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการสร้างเกาะลอยฟ้านะครับ ที่สวยงามนะครับ แล้วก็ดูเหมือนจริงมากที่สุดนะครับ คือใน YouTube นั้นจะเป็นการสร้างคล้ายๆกับก้อนขี้ลอยฟ้านะครับ แต่นี้คือจะเป็นเกาะลอยฟ้าของแท้นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้พู่กันหนึ่งอันนะครับ บี อาร์ เอส เอ่อ sand ห้า จะใช้ sand หรือใช้ gravel อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วก็หาที่ว่างๆนะครับ แล้วก็วางเข้าไปโป๊ะนะครับ คือถามว่าทำไมต้องใช้ทราย ทำไมไม่ใช้ stone เลยนะครับ คือถ้าสมมุติยกตัวอย่างนะครับ เราวางข้างบนตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมฮะ โอเค พอทรายอยู่ข้างบนปุ๊บนะครับ คือสังเกตเห็นไหมฮะ ทรายมันมีแรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะ คือถ้าข้างล่างตรงไหนมีรูอ่ะ มันจะมาอุดหมดนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ คือหนึ่ง เอ่อ map นั้นอาจจะได้ไม่ lag ด้วยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนเกาะของจริงมากที่สุดนะครับ คือ แล้วก็เกาะมันจะได้ไม่มี เอ่อ แบบยังไง รอ รอ เอ่อ รูพุนอะไรประมาณนี้ไง คือมันคือเกาะลอยฟ้า มันไม่ใช่ชีสแต่ที่มันจะมีเกาะ เออ ที่มันจะมีรูตุ๊บป่องตุ๊บป่องตามซอกตามมุมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คืออาจจะทำเป็นเกาะลอยฟ้า คือ เอ่อ อาจจะทำเป็น map ผจญภัยกันก็ได้แล้วนะฮะ แล้วแต่ก็สวยดีนะครับ คือจำ map เก่าๆได้ปะ map ที่เคยเล่น map หนึ่งอ่ะ เป็น map ผจญภัยเก่าแล้วนะครับ Kingdom of the Sky หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เขาก็น่าจะใช้เทคนิคการสร้างในลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ก็คือใช้อย่างเงี้ยแหละ อ่า ค่อยๆวางไปก่อนนะ คือไม่รู้แหละว่าสมัยก่อน คือสมัยก่อนเขาไม่ได้ใช้ WorldEdit กันหรอก เขาใช้ เอ็ม ซี Edit กันนะครับ เขาก็ วางทรายเป็นก้อนๆหรืออะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นถ้าใช้ เอ็ม ซี Edit กันอะถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือปลูกต้นไม้หลายๆต้นนะครับ ปลูกต้นไม้หลายๆต้นนะครับ ซึ่งต้นไม้นั้นทำมาจากทรายนะครับ แล้วเราก็ทุบต้นไม้ปุ๊บ มันก็จะหล่นลงเอ่อหล่นลงมาเป็นกองขี้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็จับกลับด้านอะไรประมาณนี้ก็เป็นเกาะลอยฟ้านะครับ แต่สำหรับอันนี้ WorldEdit แล้วก็ค่อยๆวางก็ได้นะครับ ไม่ได้รีบไปไหนใช่ไหมฮะ เห็นป่ะ เป็นทรายก็ดีเห็นป่ะ ถ้าสมมุติเรา มันจะค่อยๆ เห็นป่ะ มันจะแบบด้านล่างมันจะไม่มีรูอ่ะ แล้วคิดสภาพดีถ้าสมมุติเราเกิดวางข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วมันเป็นหินอ่ะ คิดสภาพดีว่าเกาะเราจะเหมือนชีสขนาดไหนอะฮะ คือถ้าเราเปลี่ยนเกาะเราเป็นสปองนี่ใช่ชีสเลยจริงๆนะครับ อ่ะเราก็วางวางไปก่อนนะครับ อ่า ถ้าสมมุติคิดว่าเกาะนี้พอแล้วนะครับ อ่าเราก็มาวางแบบจุดสูงๆหน่อย อ่า สูงๆหน่อย สูงๆก็เหมือนแบบ ไม่รู้อะต้องลองดูเอาเองอะอ่า ว่าทำไมถึงต้องทำสูงๆนะครับ อ่า พอทำสูงๆเสร็จแล้วคือเดี๋ยวเราจะ คือตอนเนี้ยรูปร่างเกาะเราอะมันยังทุเรศอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้เกาะเราเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ โดยใช้คำสั่ง smooth นะครับ กับพู่กัน พู่กัน เอ่อ smooth นะครับ อ่ะ อ่ะ สมมุติพออย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ ทับทับโพสหนึ่งนะครับ เร็วๆนะครับ ทับทับโพสหนึ่งเกือบจะเป็นเกาะแล้ว อ่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ทับทับโพสหนึ่งอ่ะ ทับทับโพสสอง สูงสูงหน่อย อ่ะ ขอวางเพิ่มอีกหน่อยนะฮะ อ่ะ สูงสูงเลย อ่ะ ทับทับ smooth smooth อ่ะ ดูผลดีฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ดึงดึงเหมือนเกาะขึ้นยัง อ่า เหมือนเกาะขึ้นแล้วนะครับ มันคล้ายๆกับภูเขาไฟหรืออะไรก็ ก็ ก็ว่าไปนะฮะ <laughs> นะครับ อ่ะ ตัวนี้ซ้ายไม่ตกนะครับ ก็ไม่เป็นไร อ่ะ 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 ตกซะ อ่ะ ตกซะ คือมันเป็น WorldEdit แบบไม่แหลกนะครับ ซึ่งมันจะ เออ มันจะ มันจะยกเลิกฟิสิกส์ทั้งหมดนะครับ ก็คือฟิสิกส์ก็คือ เออ หลักความจริงของโลกนี้นะครับ ก็คือทรายหล่นตามแรงโน้มถ่วงของโลกอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเกาะเรายังเล็กไปนะครับ เราก็เติมฐานข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ เติมไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ขยายเกาะเราให้มันใหญ่ขึ้นระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกไปนะครับ มันจะเหมือนก้อนขี้อยู่นะครับ ให้ใช้คำสั่งทับทับ smooth นะฮะ เพื่อปรับแต่งให้มันสวยงามนะ ทำไมมันไม่ขยับ มัน smooth หรือยัง อ่า มันเกือบจะ smooth แล้ว อ่า ดีขึ้นหน่อยหนึ่ง เกือบจะดีนะครับ แต่สังเกตว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นเหวอยู่นะครับ ใช้คำสั่งอันนี้ก็ได้นะครับ ใช้พู่กัน V R S smooth ห้า นะฮะ แล้วเราก็ไล่วางไป เห็นป่ะ มันก็จะดีขึ้นหน่อยหนึ่ง อาจจะมีหญ้าติดหน่อยก็ไม่เป็นไรฮะ ช่างมัน เราก็ทำขอบให้มันดีๆหน่อย เวลาตกโลกจะได้สวยๆ <laughs> จะได้มองเห็นว่ามันเป็นเกาะนะฮะ โอเค โอเค โอเคดี นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะฮะ งั้นเดี๋ยวมันไม่สมจริงเท่าไหร่ อ่ะ โอเค พอทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็ทับทับ smooth อีกรอบหนึ่งนะครับ S M O O T S อีกรอบหนึ่งนะครับ ปิดฉาก พอเราปิดฉากตัวนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะฮะ อือหือ เป็นหมวกเชียร์แป๊บหนึ่งนะฮะ มันอาจจะ ขอทับ เดี๋ยวขอเซตจุดใหม่ มันสูงเกิน อ่ะ ทับทับโพสสอง อ่ะ smooth อ่ะ เกาะมันอาจจะใหญ่เกิน อ่ะ ไม่เป็นไร แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนู่น เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวนั่น งงไปหมดแล้ว แป๊บหนึ่งนะฮะ WorldEdit มันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป อ่ะ ลงมาหน่อย อ่ะ อะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นแบบ extend เห็นป่ะ คำสั่ง ไอ้ที่สอนครั้งเก่ามันยังติดอยู่เลยนะครับ อ่ะ W A N D อ่ะ แค่นี้แหละ มันก็กลายเป็นระบบเดิมแล้วครับ โพสหนึ่งโพสสองเหมือนเดิม อ่ะ คำสั่งเก่ามันติดไง เมื่อกี้ เมื่อกี้ เออ สอนแบบง่ายๆไป มันยังติดอยู่ อ่า อ่ะ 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 ได้ยัง สองแสนบล็อกเลย ไม่ถึง ทำไมมันเป็นแบบเดิมอยู่เลยอ่ะ อ่ะ ทับทับ S E L อ่ะ เคลียร์ แป๊บนึงนะฮะ เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเกี่ยวกับ WorldEdit นิดนึง มันสตาร์ทอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ อ่ะ ไหนๆก็แล้ว อ่ะ แบบเดิมแล้วก็ได้ S E L E X T E N D นะครับ กดจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วคุมรอบเกาะ เราจะได้แบบ WorldEdit แบบเร็วๆ อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะ อ่ะ คุมรอบเกาะซะ อ่ะ จุดปลายเหนือสุด จุดตะวันออกสุดนะครับ กดคุม จุดที่มันมากที่สุด แล้วมันจะขยายในการเลือกอะไรประมาณนี้ อ่ะ ต้อง ต้องลองไปเล่นเอง อ่ะ แล้วก็เลือกจุดที่สูงที่สุดของเกาะนี้ อืม เป็นเหตุเลย อ่ะ สูงที่สุดปุ๊บ smooth ปิ้ว อืม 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 อ๋อ ดูดีขึ้น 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 อ่ะ สายลวงให้หมดฮะ โอเค ขอสมมุติอีกรอบฮะ ขอตัดยอดอีตรงนี้หน่อย มันสูงเกินนะครับ ไอ้ยอดทราย ยอดทรายตรงนี้นะฮะ โอเค พอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ โอเค เกือบจะดีแล้ว มันเกาะเรามันอาจจะทุเรศนิดนึงนะครับ แต่มันก็คือเกาะลอยฟ้าข้างล่างมันไม่ได้ดูดีเสมอไปนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนจากทรายตรงนี้นะครับ ให้เป็นหิน replace sand เป็นหนึ่งโป๊ะเข้าให้นะฮะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนทรายให้เป็นหินนั่นเองนะครับ แล้วเราก็เลือกอีกเช่นเคยนะครับ ระหว่างที่มันเปลี่ยนนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ต่อ เลือกใหม่อีกรอบหนึ่งโป๊ะนะครับ จุดเริ่มคุมเกาะใหม่อีกรอบหนึ่ง อืม ตึบ ตึบ คือตึบ ตึบ ตึบ อ่ะ แล้วก็จุดสูงสุดฮะ เอ ตึ๊บนะครับ แล้วทำอะไรอีกฮะ คือตอนเนี้ยมันคือเกาะคว่ำอยู่ ถ้าเรามองดีๆมันจะเป็นเกาะคว่ำนะครับ ส่วนด้านล่างนั้นก็เดี๋ยวเราต้องจับมันพลิกนะครับ จับมันตะแคงแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ต้องบินมาข้างบนตรงนี้นะครับ บินมาข้างบนตรงนี้นะครับ อ่า บินมาข้างบนตรงนี้เสร็จปุ๊บ บินมาข้างบนตรงนี้ อ่า สักครู่ อ่า บินข้างบนตรงนี้ อ่า ทับทับ ทับทับ copy ฮะ แล้วก็หมุน เอา O rotate นะฮะ อ่า อ่านถูกแล้ว rotate อย่าอ่าน router นะครับ rotate นะครับ ศูนย์ คือถ้าอยากรู้ว่าการหมุนเป็นยังไงกลับไปดู Clip เก่านะครับ การใช้งานเอ่อ WorldEdit แบบขั้นพื้นฐานนะครับ ศูนย์ หนึ่งร้อยแปดสิบ ศูนย์ นะครับ เพื่อเราจะแบบ กลับจากอย่างงู้นมาฟึบอย่างนี้นะฮะ อ่า พออย่างนี้ไปปุ๊บ อ่า มันหมุนเรียบร้อยปุ๊บ เราก็มาหาที่ว่างๆนะครับ ที่จะวางเกาะของเรานะครับ คือคนทั่วไปมันจะใช้ได้แค่ได้แค่เอ่อหนึ่งพื้นที่นะครับ ในตอนนี้ คือตอนนี้มันทดสอบ Server อยู่นะฮะ อ่า สำหรับใครบางคนนะบอกว่าทำไมไม่ลบ bedrock ออกนะครับ Minecraft เวอร์ชันใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็น แมวอะไรนะฮะ <laughs> มันเป็นไม่รู้ว่ามันเป็นแมวอะไร คือถ้าสมมติไม่มี bedrock เนี่ย แล้วเวลา แล้ว chunk มันจะเหมือนเหมือนเหมือนว่าระบบมันจะมองว่าเป็น chunk error นะครับ แล้ว map แล้วมันก็จะเพี้ยนอะไรประมาณเนี้ยอ่ะ อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะอยู่ตรงไหน อ่ะ สมมติเราบินมาต่ำๆหน่อยแล้วกัน อ่ะ แล้วก็ paste นะฮะ paste โป๊ะเข้าให้นะครับ แล้วเราก็รอไป รอ รอไป ก่อนเราก็ค่อยมา รอไป โอเคนะ หลังจากที่ copy เสร็จมาแล้วนะครับ เราก็จะได้เกาะมาในรูปแบบอย่างนี้เห็นป่ะ ข้างบนจะเป็นพื้นเรียบๆ ส่วนข้างล่างนั้นก็จะแบบคล้ายๆเหมือนแบบพื้นลอยฟ้าอยู่อะไรประมาณนี้เห็นป่ะ มันแบบถอนรากถอนโคนมาด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็จะลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ แต่มันเป็นหินทั้งดุ้นเห็นป่ะ ข้างบนนี้ก็เหมือนแบบ ไร้ธรรมชาติเหลือเกินนะ เหมือนแบบไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยนะครับ อ่ะ เราก็มาเติมสีสันให้กับพื้นด้านบนหน่อยนะครับ ก็อะไร S C L E X T E X สิบ อ่ะ เลือกบริเวณด้านบนฮะ เลือกบริเวณด้านบน คุมรอบเกาะก่อน ตึบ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  คุมรอบเกาะ ป๊อป อ่ะ รอบเกาะเสร็จยัง คือถ้าเรากด เราคลิกขวาแล้วปุ๊บเนี่ย มัน มัน มันไม่มีตัวเลขขึ้นอีกอะไรประมาณเนี้ย มันไม่มีข้อความขึ้นอีกก็คือว่า บริเวณนั้นมันถูกเลือกอยู่แล้วนะครับ เอาลงมาสักหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ แถมให้ห้าเลย N A T U R N A L I Z E ไม่ใช่ละแป๊บหนึ่ง ดูสูตรก่อน <laughs> เอ่อ N A T U R L I Z E L U R L I Z E natural what N A T R A L I Z E เออ ถูกละ เป็นศัพท์ที่แบบ nature เฉยๆไม่ได้ nature light เป็น <coughs> คำสั่งที่ค่อนข้างยากนิดนึง อ่า แล้วข้างบนตรงนี้เห็นป่ะฮะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น dirt ข้างบนก็เป็นหญ้า อืม เกือบดีละ ทำอะไรอีก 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 ปลูกต้นไม้ อ่ะ ต้นไม้ ทับทับ T R E E อ่ะ ต้นไม้แถมให้ไปเลย ต้นไม้แบบใหญ่ แวบ ไล่ปลูกไป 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 ปลูกไป ให้ก่อนนี้อุดมไปด้วยต้นไม้ จะ forest gen ก็ได้นะ แล้วแต่ อ่ะ forest gen for forest gen ตึ๊บ ก็ได้ป่ามา นะฮะ ป่าแคบไปหน่อย อ่ะ ตรงนี้อีก อ่ะ ป่าหน่อย ป่าหน่อย please please อ่ะ ป่าเสร็จแล้ว อืม อืม อ่ะ ต่อไปแหล่งน้ำ แหล่งน้ำ แหล่งน้ำ ใช้คำสั่งอะไรดี อ่ะ B R C water ห้า แล้วกันนะครับ สร้างบ่อน้ำตรงนี้ บ๊อบ อ่า สร้างบ่อน้ำเสร็จ แล้วเราก็ทุบให้น้ำไหล อย่างเงี้ย เออ แบบ แบบเกาะธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย อ่า อ่า อาจจะเจาะทุบทุบทุบตรงนี้นึง เออ ให้แบบพื้นมันมีระดับนะฮะ เออ นี่ทะลุข้างล่างไหมเนี่ย ไม่นะ อ่ะ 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 โอเคนะครับ แล้วเราก็จะได้แอ่งน้ำธรรมชาติที่กลมดิกเลยนะครับ ถ้าใครว่างๆก็มาทำไม่ให้มันกลมดิกหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะ ธรรมชาติแล้วนี่ทำอะไรอีก อ่ะ บ้าน อ่ะ มาอย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะ เซตเซตห้านะครับ บ้านเหลี่ยมๆธรรมดา สูงกี่บล็อกดี อ่ะ x x x สิบ ห้า up expand ห้า up walls ห้า เจาะโป๊ะโป๊ะ อ่ะ หาประตู ดอ ปึ๊บ อืม อ่ะ ข้างบนหลังคา เฮล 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 แล้วมืดใช่ไหม อ่ะ ใช้แสงธรรมชาติฮะ อยู่กับธรรมชาติ กินอยู่กับธรรมชาติ ตึ๊บ ใช้แสงธรรมชาติไป โซลาร์เซลล์ ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะเนี่ย อ่ะ ทำอะไรอีก เจาะหน้าต่าง อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ เร็วๆดิ ปึ๊บ คึบ อ่ะ คึบ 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 ก๊าซ ยา เออ กระจก ก๊าซ เออ เบส อ่ะ เบสมา เบสมาปุ๊บ อ่ะ C R R A F T มันครับ crafting อืม มาซะเยอะเชียวอ่ะ เตียงอยู่นี่ อ่ะ crafting table ไว้ตรงหัวแล้วกัน อ่ะ เตียง โป๊ะ อ่ะ กล่อง อ่ะ เตาเผา โอ้ นี่คือบ้านนะฮะ แบบลวกๆนะฮะ กับเกาะลอยฟ้าอะไรประมาณนี้ อ่ะ คิดซะว่าทำแบบผจญภัยแล้วกัน อ่ะ ทอดหน่อยแล้วกัน นะครับ คิดซะว่าทำแบบแมปผจญภัย เอาชีวิตรอดบนเกาะแล้วกันนะ อ่ะ ส่วนข้างล่างตัวนี้ มันอาจจะดูจืดชืดนิดนึงนะครับ เราจะเพิ่มแร่เข้าไป C L E X T E N D Extend อ่ะ เราก็เลือกเกาะไป เพิ่มแร่เข้าไปหน่อย เพิ่มแร่แป๊บหนึ่งนะฮะ ตึบตึบตึบปึ๊บปึ๊บ โอเค คุมสี่ทิศแล้ว โอเค คุมเสร็จเรียบร้อย คุมเสร็จยังหวะ อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปใช้คำสั่งอะไร ทับทับ replace นะครับ เพื่อเปลี่ยนหินนะครับ อ่ะ เปลี่ยนหนึ่ง ให้มันเป็น มีอะไรบ้าง อ่ะ โค อ มีอะไรอีก มีโค อ มี ออน อ มีอะไรอีก ไดมอนด์ อ โก อ เอเมอรัล อ ช่างมันไม่ได้ใช้ โอเค อ่ะ มีหินด้วย นะฮะ ก็คือให้มีหินด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวทั้งหมดนี้มันจะกลายเป็นแร่หมด สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แร่ถ่าน อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันไม่จำเป็นต้องเป๊ะมากก็ได้นะ เปอร์เซ็นต์ ก็คืออันนี้ที่ขี้เกียจคำนวณเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ แร่นี้ อันนี้ใส่เข้าไปเป็นเจ็ดแล้วกัน อ่ะ ถ่าน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แร่เหล็กใส่เข้าไป อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ diamond เข้าไป อ่ะ diamond ของแร่นี่ อ่ะ เอาไป สองเปอร์เซ็นต์ พอ แร่ทอง อ่ะ เอาไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ผลออกมาเป็นไงฮะ เอ่อ คือ เป็นไงฮะ อ่า มีแร่โผล่มานะครับ ตามที่เห็นนี้นะครับ ก็อย่างน้อยก่อนนี้ก็สามารถขุดแร่ได้ เอาชีวิตรอดได้นะครับ แค่นี้แหละ เห็นป่ะ สวยๆ ก็ถ้าสมมติเล่นก็เล่นดีๆแล้วกันนะ อย่าตกโลกนะ เนี่ยก็มี เนี่ยมันก็มีแร่ไดมอนด์ มีทองอะไรประมาณนี้นะครับ อะไรก็ว่าไป แค่นี้แหละ จบคลิปเป็นที่ จบคลิปแค่นี้แหละนะครับ วิธีการใช้ WorldEdit นะครับ แบบประยุกต์ใช้นะครับ สร้างเกาะเกาะหนึ่งนะครับ พร้อมกับแร่นะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าสมมุติรอบๆเกาะมันอาจจะดูจืดชืดเกินไปนะครับ ก็เพิ่มเติมเพิ่มเติม อ่ะ ก็เอารั้วมาวาง อย่างนี้ก็ได้ เนี่ย เอารั้วมาวางเป็นระยะนะฮะ ไม่ต้องวางตลอดแนวนะ เนี่ยก็วางเนี่ยเป็นระยะไป เออ อย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าเออเนี่ยก็มีขอบโลกเนี่ยเออระวังตกนะอะไรประมาณนี้เออแต่ถ้าเกิดอยากจะเดินตกเองก็เรื่องของเองอะไรประมาณนี้นะฮะ เนี่ยก็วางรอบๆเกาะไปก็ได้สวยๆนะครับ ถ้าใครมีเวลาก็ทำไปนะครับ แต่ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับ วิธีการใช้ WorldEdit นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ก็อาจจะไม่ง่ายนะครับ ก็ต้องฝึกฝนนิดนึงนะครับ ประยุกต์ใช้ให้เป็นนะครับ แล้วก็จะได้สร้างสิ่งสวยๆแบบนี้นั่นเองนะครับ จบ Clip เป็นเพียงเท่าจบ Clip มันต้องพูดอะไรเนี่ย ต้องพูดว่าอะไรเนี่ยลืม อ๋อ ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่าพอดีมันดึกแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มมึนกับชีวิตตัวเองนะครับ